It's already 10 o'clock. I have to start pretty soon.
เมื่อเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาในชีวิตอย่างไม่คาดคิด จนบางครั้งอาจทำให้คุณเศร้าใจ พบกับพุทธวิธีคลายความโศกที่มาพร้อมกับกำลังใจในรายการนานาเทศนาวันนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการนานาเทศนา รายการพระพุทธศาสนาที่จะนำสาระความรู้ในเรื่องราวต่างๆมาเล่าผ่านพระอาจารย์ผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรม และแน่นอนครับว่าเรื่องราวที่เราเคยได้รู้ได้เห็น เราก็จะได้รู้และได้เห็นในอีกมุมหนึ่งที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นี้เป็นคำกล่าวที่ยังคงใช้ได้เสมอกับการสูญเสียหรือพลัดพรากจากคนรักหรือสิ่งของที่รักย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ เมื่อไม่อยากทุกข์เพราะความรักเราจะมีหลักอย่างไร ในทางพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้หลักเรื่องนี้ไว้อย่างไร วันนี้ครับพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณสมชายฐานวุฒโธผู้ช่วยเจ้าวัดวัดพระธรรมกายท่านได้เมตตานำเรื่องราวพุทธวิธีคลายความโศกมาฝากคุณผู้ชมครับ ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
วันนี้ หัวข้อธรรมะที่จะมาฝากพวกเราคือเรื่อง พุทธวิธีคลายโศก โศกโศกังคือการที่ใจแห้งเลยเนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าเปมโตชายตีโสโก แปลว่าความโศกเกิดจากความรัก พอเสียของรักเป็นไงเอ่ย โศกอย่าไปนึกว่าโศกนี่คือการน้ำตาเล็ดอย่างเดียวนะบางทีแม้น้ำตาไม่ตกก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันตกในคืออาการที่ใจมันแห้งเลยเนี่ย พอพูดถึงความรักปั๊บคนทั่วไปมักจะนึกถึงความรักของหนุ่มสาวเนี่ยซึ่งอันนั้นมันจะแรง เพราะของหนุ่มสาวนี่พลังมันจะแรงเป็นพิเศษ ท่านใช้คำว่าสิเนหา ไทยเราแปลงมาใช้เป็นเสน่ห์สิเนหาแปลว่าอะไรรู้ไหม สิเนหาเนี่ย นี่มีผู้ชำนาญการอย่างนี้ออกมาแล้วบอกว่าแปลว่ายางเหนียวถูกต้องเก่งมาก <laughs> นะจ๊ะ สิเนหาแปลว่ายางเหนียวเพี้ยนบอกว่าใครเป็นคนมีเสน่ห์แรงมากเลยเนี่ยแปลว่าอะไรเอ่ยโอ้โหคนนั้นนี่ยางเหนียวหนึบเลยนะ <laughs> ให้ระวังถ้าเข้าใกล้แล้วก็เสร็จแน่เลยเนี่ยเพราะยางเหนียวหนึบติดแล้วก็ถอนไม่ออกเลยเนี่ย ท่านบอกใจคนเราเหมือนกับลิง ปกติชอบคิดนั่นคิดนี่เหมือนลิงอะซนคิดไปเรื่อยเปื่อยชั่วโมงคิดได้เป็นสิบๆเรื่อง แต่ว่า พอมาเจออารมณ์สิเนหาเข้าท่านเองเป็นไงเอ่ย มันติดปึ๊กเลย โบราณบอกบ่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวบ่ลง <laughs> อย่างนั้นเนี่ยพอวนตรงนี้ปั๊บหนุ่มยิ่งกำลังวัยรุ่นนะ หนุ่มคิดถึงสาวเป็นไงเอ่ยลืมตาก็เห็นหน้าสาวลอยมาหลับตาก็เห็นหน้าสาวลอยมาเดินไปเดินมาเห็นแต่หน้าเขาบางทีโอ้โหวันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนต้องโทรศัพท์วันหนึ่ง4 รอบ5 รอบบางคนนะเช้ามาก่อนจะไปก็ต้องโทรศัพท์รอบหนึ่งถึงอีกรอบหนึ่ง ใจมันจดจ่อเดี๋ยวนี้สงสัยแชทไม่ใช่วันละ4 รอบมันเลยวันละ10 รอบเลย <laughs> แชทไปแชทมาหลายๆสิบครั้งเป็นอย่างนั้น ท่านเปรียบกับลิงเพราะว่าเรารู้วิธีการจับลิงไหม เขาจะเอาลิงป่ามาฝึกเป็นลิงเก็บมะพร้าวทำไงรู้ไหมเอ่ย เขาจะไปสมัยโบราณนะ ไปเอายางไม้มาเช่นต้นยางนาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเขาจะขุดไปที่ต้นมันแล้วก็เอาไฟสุมหน่อยยางมันจะออกมาเหนียวหนึบเลยนะแต่ก่อนเขาหากาวสมัยนี้ไม่ค่อยได้เขาจะเอายางไม้เนี่ย แล้วเขาก็จะเอาแผ่นมา แผ่นไม้มาแล้วเอายางไม้เหนียวๆเนี่ยมาป้ายไว้ แล้วก็ทำเป็นเอามือมาใกล้ๆอย่างเงี้ยรู้อยู่ลิงป่าอยู่แถวนั้นแหละมันชอบแอบดูคนว่าคนทำอะไร พอเห็นมาล้วงๆลูบๆคลำๆยิงไม่โดนนะถ้าโดนมันจะติดมือ เสร็จแล้วก็ทำเป็นเดินกลับบ้านไปห่างๆออกไปเนี่ย พอคนห่างไปลิงมันไต่ต้นไม้ลงมาแล้วต้นมะพร้าวลงมาเลย มาซ้อมตะกี้เขาทำอะไรจะทำมั่งแล้วมันก็เอามือจับตัง ปึ๊ก ตังคือยางไม้เหนียวๆเนี่ยมันจะติดมือเอ้ยดึงไม่ออกดึงไม่ออก มันทำไงเอามืออีกข้างมายันจะเอานี่ยันแล้วจะเอาดึงมันนี่ออกไงปึ๊กสองมือติดทั้งคู่ ทำไงเอาขาซ้ายมายันปึ๊กติดอีกเอาขาขวามายันอีกข้างนึงปึ๊กสี่ <laughs> ทั้งสองมือสองขาติดทั้งหมดเลยทำไงรู้ไหมเอ่ยเอาหัวยัน <laughs> เอาหัวยันก็จะดึงมือดึงขาออกหัวติดปึ๊กไปด้วย ลิงที่ติดตังทุกตัวอาการเดียวกันคือทั้งสองมือสองขากับหัวได้ติดอยู่ตรงตังนั้นแหละ <laughs> เป็นกระจุกอยู่ตรงนั้นคนก็ยิ้มเพลเดินกลับมาแล้วก็หิ้วลิงป่าเอาโซ่มาล่ามแล้วก็เอาน้ำยามาล้างให้ตังมันหลุดเนี่ย แล้วก็ฝึกเป็นลิงเก็บมะพร้าว อารมณ์ที่เจอเสน่หาก็เป็นลิงติดตังอย่างเงี้ยมันติดปึ๊กเลยเนี่ยอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนเลยใจที่ชอบเที่ยวเที่ยวเที่ยวเองนะปึ๊กลืมตาหลับตาก็วนอยู่กับความคิดถึงเพราะฉะนั้นอารมณ์หนุ่มสาวมันถึงจะแรงพิเศษแต่ความจริงคำว่าความโศกเกิดจากความรักเนี่ย ไม่ได้หมายถึงความรักหนุ่มสาวอย่างเดียวนะ จะเป็นความรักใน ใครก็ตาม เช่นว่าอาจจะเป็นรักลูกหรือว่ารักคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง หรือว่ารักใครๆก็ตาม ก็อยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมดหรือแม้แต่รักสัตว์เนี่ยเป็นไง รักแมวมากรักสุนัขมากเนี่ยเกิดมันโดนรถชนหรือเป็นอะไรตายไปเป็นไงเอ่ยโศกทีเดียวนะโอ้โหคิดถึงมันน่ะเคยเล่นกับมันอยู่แล้วอยู่ๆมันก็ไปเงี้ยเสียใจร้องไห้เนี่ย หรือบางทีของรักเนี่ยบางคนชอบ ถ้วยลายครามมาก โอ้โหหยิบมาดูเรื่อยชอบอะมันชอบตกแตกทีเป็นไงเอ่ยโอ้โหน้ำตาตกเลยของรักเนี่ยหรือบางคนชอบพาดว่ามั่งคือชอบอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดการสูญเสียกับสิ่งนั้นปั๊บเนี่ยใจก็จะโศกว่ามันเสียดายอะแล้วก็เสียใจงั้นความโศกก็จะเกิดขึ้น ท่านจึงเรียกว่าเปมะโตชายตีโสโก โสโกคือความโศก ชายตีก็คือเกิดขึ้นเนี่ย เปมะโตก็จากความรักจากของรักนี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงสรุปอันนี้จะยาวนิดหนึ่งนะบอกว่า ความโศกความร่ำไรความทุกข์ อันมากมายหลายอย่างนี้ มีอยู่ในโลกก็เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก เมื่อไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักแล้ว ความโศกความร่ำไรความทุกข์ย่อมไม่มี ผู้ใด ไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักในโลกไหนๆผู้นั้นย่อมเป็นผู้มีความสุข ปราศจากความโศก เพราะเหตุนั้นผู้ใดปรารถนาความไม่โศกอันปราศจากกิเลสดุจธุลีแล้วเนี่ยไม่พึงทำสัตว์หรือสังขารใดในโลกไหนๆให้เป็นที่รักเลย นี่พระพุทธเจ้าสรุปไว้ครบเลยนะจ๊ะเป็นขั้นเป็นตอนอย่างดีเนี่ยความโศกความล่ำไรเป็นไงอ้อยอิงอ้อยอิงนี่ใช่ไหมมันใจมันพะวงมันเสียใจเนี่ยมันอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยอันมากมายหลายอย่างนี้มีอยู่ในโลกก็เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักสังขารในความหมายนี้ก็คือหมายถึงเนี่ย จะเป็นคนก็ตามจะเป็นสัตว์ก็ตามเป็นข้าวของที่เป็นที่รักก็ตามเนี่ย ก็เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารเป็นที่รัก เมื่อใดไม่มีสัตว์หรือสังขารเป็นที่รักเนี่ย ความโศกความร่ำไรความทุกข์เนี่ยย่อมไม่มี ดีไหม ถ้าดีก็ต้องไม่มีของรักนะ แล้วมันจะทำใจได้วะเนี่ย <laughs> ท่านบอกผู้ใดไม่มีสัตว์หรือสังขาร อันเป็นที่รักในโลกไหนๆในโลกนี้โลกอื่นก็ตาม โลกไหนๆไม่ใช่โลกเราหรือว่าโลกดาวอังคารอะไรอย่างเดียวนะแต่หมายถึงว่าโลกนี้โลกหน้าโลกอดีตทั้งหมดเลยเนี่ย ผู้นั้นย่อมเป็นผู้มีความสุขปราศจากความโศก เพราะเหตุนั้น นี่ผู้ใดปรารถนาความไม่โศกอันปราศจากกิเลสดุจธุลีแล้ว ไม่พึงทำสัตว์หรือสังขารใดในโลกไหนๆให้เป็นที่รักเลย ต้องไม่รักอะไรเลยอ่ะ คนบอกโอ้โหมันจะไม่เหงาแย่เลยเนี่ย จะให้เราไม่รักอะไรเลยนะเนี่ยรู้สึกมันโดดเดี่ยวอ้างว้างนะนี่มันจะยังไงดีเนี่ยมันต้องมีอะไรรักหน่อยๆไหมเนี่ย จริงๆให้แยกตรงนี้ออก คือ ให้ฝึกเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์มี เมตตาต่อพระราหุล พระราหุลนี่ก็คือสามเณรราหุลนี่ก็คือเป็นพระราชโอรสเนี่ยใช่ไหม ถามว่าแล้วพระองค์รักเจ้าชายราหุลที่มาบวชเป็นสามเณรราหุลไหมเนี่ย บอกพระองค์ไม่รัก พูดอย่างนี้ตกใจไหมอะไรสามเณรลูกชายตัวเองไม่รักเลยบอกพระองค์ไม่รักแต่พระองค์มีเมตตา ถึงให้บวชเป็นสามเณรรูปแรกเลยในพระพุทธศาสนาเนี่ย แล้วก็สอนจนกระทั่งว่าได้เป็นสามเณรอรหันต์ในที่สุดเนี่ย พระองค์มีเมตตา เราต้องฝึกให้มีเมตตาจิตอย่าไปคิดไม่มีความรักแสดงเป็นคนที่โอ้โหสงสัยใจคงจะใจแข็งน่าดู มันดูอะไรล่ะเหมือนกับแห้งๆอะไรไปหน่อยไหมเนี่ยไม่มีความรักอะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ย แต่จริงๆเนี่ยใจเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ให้มีเมตตาจิตแต่อย่าไปรัก แยกตรงนี้ให้ออกนะ ถ้าหากเมตตาแล้วก็จะมีแต่ความปรารถนาดีต่อทุกๆชีวิต เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง ลัชชุมาลาเป็นหญิงรับใช้จะผูกคอตายพระองค์เห็นในข่ายพยานว่ามีบุญมากพอจะ เข้าถึงธรรมได้อุตส่าห์เดินทางทั้งไกลเนี่ย ไปโปรด นางลัชชุมาลาเนี่ยเป็นแค่นางทาสีนะหญิงรับใช้เขาอ่ะคนเดียวพระองค์ยังเดินทางไกลไปโปรดเลยเพราะมีเมตตาจิตมีความปรารถนาดีต่อชาวโลกทั้งปวง จะเป็นใครก็ตามไม่ว่ายากดีมีจน ศักดิ์ฐานะสูงต่ำแค่ไหนพระองค์มีเมตตาจิตเสมอกันหมด ไม่ได้เลือกเลย ถ้าใช้ศัพท์ชาวโลกนะใช้ศัพท์แบบโลกก็เหมือนกับว่าเขาก็ใช้คำว่าโอ้พระพุทธเจ้ามีความรักความเมตตาต่อชาวโลกมากมักจะใช้ควบกันไปแต่ถ้าแยกให้ชัดๆจริงๆเนี่ย พระองค์จะไม่ได้มีความรักแบบที่เราเองไปรักสิ่งของรักบุคคลรักสัตว์ต่างๆอย่างนั้นเนี่ยแต่พระองค์มีแต่ความเมตตาเต็มเปี่ยมหัวใจ ต่อชาวโลกทั้งปวง
เปมะโต ชยตีโสโก ความโศกเกิดขึ้นจากความรัก เพราะเหตุนั้นผู้ใดปรารถนาความไม่โศก อันปราศจากกิเลสดุจธุลีแล้ว ไม่พึงทำสัตว์หรือสังขารใดในโลกไหนๆ ให้เป็นที่รักเลย หมายถึงหากเปลี่ยนความรักไปเป็นความเมตตา หรือเปลี่ยนความรู้สึกที่เจือไปด้วยความหวงแหน เป็นเจ้าของ มาเป็นความรู้สึกปรารถนาดีต่อกันแล้ว ความโศกอันเกิดจากความรักย่อมไม่เกิดขึ้นครับ ส่วนว่าสังขารและการปรุงแต่งสังขารนั้นคืออะไร แนวทางปฏิบัติในการคลายความโศกนั้นจะต้องทำอย่างไร เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
แล้วพอสูญเสียสิ่งที่ตามมาก็คือความโศกอย่างที่ว่า งั้นเราต้องแยกสองตรงนี้ให้ดีๆเวลาที่พระท่านชักผ้าบังสุกุลท่านจะ สวดบทที่ว่า อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุโข สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอสังขารตรงนี้ก็คืออย่างที่ว่าไปเนี่ยนะคนสัตว์บุคคลเนี่ยจะเป็นของมีชีวิตไม่มีชีวิตแม้กระทั่งถ้วยมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันสักวันก็ต้องตกต้องแตกต้องเสื่อมสลายไป อุปาทวยธัมมิโนมีอันเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตตวานี่แปลว่าเมื่อเกิดขึ้นนิรุชชันติ ย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบแห่งสังขารนั้นเป็นสุข แต่สังขารตัวสุดท้ายเนี่ยคนละความหมายนะ สังขารตัวสุดท้ายเนี่ยเน้นเนี่ยคือการ ปรุงแต่งมาดูความหมายสังขารหน่อยมาเรียนตอนนี้เนี่ยเพราะว่าขนาดถามเรื่องเสน่หาแปลว่าอะไรตอบได้แสดงว่ามีเบสิกแล้วต้องมาเรียนเพิ่ม สังขารคือการปรุงแต่งท่านแบ่งเป็น3อย่างคือกายสังขาร การปรุงแต่งทางกายหรือเป็นความจงใจทางกายเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มนะ วจีสังขารคือการปรุงแต่งจงใจทางวาจา มโนสังขารคือการปรุงแต่งแล้วก็จงใจทางใจ ยกตัวอย่างเช่น เจอของอย่างหนึ่งหรือคนคนหนึ่งก็ตามหรือสัตว์ตัวหนึ่งก็ตามเนี่ยเราก็รู้สึกเดิมเฉยๆนะแต่พอเริ่มคิดว่า สัตว์ตัวนี้เป็นของเราสมมติว่าเราไปเดินจะไปซื้อเนี่ยเจอซื้อของในห้างก็ตามหรือจะไปซื้อสัตว์มาเลี้ยงก็ตามสุนัขมาเลี้ยงลูกสุนัขมาเลี้ยงเนี่ยตอนไปเดินดูก็ยังโอเคอยู่นะก็เดินดูดูธรรมดาแต่ทันทีรู้สึกว่าเราจะเลือกตัวนี้นะ หรือจะเลือกของชิ้นนี้แล้วพอเราจ่ายตังค์ออกไปปั๊บนี่เป็นไงเรารู้สึกว่า ลูกหมาตัวนี้หรือของชิ้นนี้เป็นของเราแล้วมีความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นทันทีว่านี่ของฉันแล้วเห็นไหม หรือว่าคำพูดก็ตามเราพูดจากับคนนั้นคนนี้เนี่ยเป็นไงหมาฉันตัวนี้น่ารักไหมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยหรือ ข้าวของตัวเองอย่างนี้เนี่ยรูปภาพนี้สวยไหมเครื่องลายครามตรงนี้เนี่ยดูดีไหมอะไรต่างๆคำพูดมันจะเสริมความรู้สึกทางใจไปอีกหรือการแสดงออกทางกายเราก็ตามเช่นไปเล่นกับมันเล่นกับลูกหมานี้เป็นต้นเนี่ย มีการปรุงแต่งทางกายหรือแสดงความจงใจทางกาย ทั้งหมดเนี่ยเป็นการปรุงแต่งสังขารในที่นี้คือการปรุงแต่ง พอมีการปรุงแต่งทางใจทางกายหรือทางวาจาขึ้นมาปั๊บเนี่ยทำให้กิเลสตัณหาและอุปาทานอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นกำเริบ เกิดความรู้สึกเลยว่านี่ของของเรานะ แล้วสูญเสียเมื่อไหร่เป็นไงเอ่ย โอ้โหโศกแล้วคะเนี่ย เสียดายเสียใจอย่างนี้เป็นต้น นี่มันจะเป็นกระบวนการอย่างนั้นดังนั้นการเข้าไปสงบระงับซึ่งสังขารนั้นได้เป็นสุขเนี่ยคือถ้าเราหยุดการปรุงแต่งนั้นได้เนี่ยจะเป็นสุข นี่โดยหลักการนะแต่ทำจริงๆแต่ละคนบอกโอ้โหมันจะไหวแล้วเนี่ย ว่าไม่รู้สึกว่าเป็นของเราเนี่ยแล้วก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเลยในสิ่งใดๆทั้งสิ้น ถ้าหยุดได้ 100% นะ พระอรหันต์ แต่พอรู้หลักยังไม่ถึงกับได้ 100% แต่ว่ายิ่งได้กี่เปอร์เซ็นต์มากเท่าไหร่ก็ตามความทุกข์ในใจเราเองจะลดไปตามส่วนดีไหม เคยทุกข์100ก็เหลือสัก10 20ก็หยวนๆไม่ถึงกับศูนย์นะยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นี่แต่ว่ามันก็จะเบาบางลงไป ถ้าเป็นคนอื่นมองมาจะเป็นคนที่รู้สึกว่านิ่ง แล้วก็เหมือนกับทำใจได้ทำทุกอย่างได้อย่างจัดการได้อย่างเรียบร้อยดีเนี่ยนี่เป็นอย่างนี้ ใครที่ไม่มีเบรกเลย ชอบอะไรก็แบบสุดๆไปเลยนะ ถึงคราวสูญเสียก็จะเกิดความรู้สึกเศร้าโศกขึ้นมาแบบสุดๆเหมือนกัน แล้วยิ่งไปรักในสิ่งต่างๆร้อยอย่างพันอย่างสองรอบตัวทุกอย่างของฉันหมดเนี่ยใครแตะไม่ได้นี่ก็ จะยิ่งมีปัญหามากขึ้นเท่านั้นบางคนจะแรงมากนะของตัวเองนี่ใครจับไม่ได้เลยนะ จับก็ยังไม่ได้อย่าว่าแต่ทำให้เสียหายแค่จับนี่ก็ไม่ได้เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสกระทบกระเทือนเนี่ยหวงมาก บางคนก็บอกเป็นคนที่แบบตะหนี่เป็นคนขี้เหนียวเป็นคนที่หวงของเป็นคนอะไรก็สารพัดอย่างไป พ่อบางคนหวงลูกเนี่ยอย่างเศรษฐีหวงลูกสาวเป็นไงเอ่ยในสมัยพุทธกาลเอาไปเลี้ยงไว้บนยอดปราสาทชั้น7นะ ถ้าเป็นยุคนี้บอกละเมิดสิทธิส่วนบุคคลต้องไปแจ้งความไหมเนี่ยอะไรมาขังลูกอยู่บนปราสาทชั้น7ได้ยังไงเพราะลูกตัวเองสวยมากกลัวเดี๋ยวว่าคนอื่นจะมาเห็นเดี๋ยวจะไปชอบคนอื่นเขา สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น ลูกสาวก็เป็นนกน้อยในกรงทองของจริงเลยนะ <laughs> เพราะอยู่บนปราสาทชั้น7เนี่ยอยู่ข้างบนข้าวน้ำทุกอย่างเพียบพร้อมหมดเพราะพ่อรวยและรักมากแต่ว่าเพราะรักมากเลยขังไว้ชั้น7ใครอยากให้คุณพ่อคุณแม่รักอย่างนี้ไหม ขังอยู่ในบ้านไม่กล้าให้ออกไปไหนเลยเนี่ยโอ้โหเขารักอย่างนี้ไม่ไหวนะแต่พ่อบอกนี่พ่อรักนะเนี่ย <laughs> เลยหวงไงหวงมากนี่หวงแบบสุดๆแบบเกินกว่าคนทั่วไป ลูกสาวก็เลยมองจากหน้าต่างออกมา เห็นนายพรานคนหนึ่ง มาดดี รักนายพราน ให้สาวใช้ไปส่งจดหมายน้อยไปไปมาๆสุดท้ายหนีไปกับเขาเลย พ่อจะโศกไหมเนี่ยโศกสุดๆแน่นอนเพราะรักลูกสาวขนาดนี้มันยิ่งเกินไปเท่าไหร่โอกาสมันยิ่งจะเกิดความเสียหายยิ่งมากไปตามส่วน แต่คนไหน สามารถเปลี่ยนจากความรักยังมีอยู่แต่ว่าถ้าแบบเวอร์สุดๆเป็นร้อยนะคนทั่วไปอาจจะมีสัก 50-60 ก็ยังถือว่าเป็นปกติที่เราคุ้นๆแต่คนไหนลดตรงนี้ลงมาเหลือสัก 10-20 ได้ แล้วเพิ่มเมตตาจิตความหวังดีในใจเนี่ยเต็มร้อย แต่ความรู้สึกว่า รักแบบที่ว่าหวงแหนรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ย เหลือสัก 10-20 เนี่ยถ้าอย่างนี้แล้วก็ ความทุกข์จะมีน้อยความโศกจะมีน้อย เราค่อยๆไต่ตรองพินิจพิจารณาให้ดีแล้วจะพบความจริงตรงนี้เนี่ย แล้วทำให้เราเองอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข แล้ววิธีการในเชิงปฏิบัตินะ จริงๆก็คือสิ่งที่เราทำมาเมื่อสักครู่เนี่ย เวลาสวดมนต์ เอาใจจดจ่อกับสิ่งที่สวด มนุษย์โดยทั่วไปจะคุ้นกับ การปรุงแต่ง ชอบคิดนั่นคิดนี่คิดโน่นคิดไปเรื่อยเปื่อยบางทีก็เป็นเรื่องสมมุติเลยนะคิดแบบสมมุติเลยไม่มีอะไรไม่มีพื้นฐานความจริงเลยเป็นเรื่องที่ว่าสมมุติคิดเล่นๆนะเหมือนกับฟุ้งซ่านคิดสมบัติบ้าไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ซึ่งเป็นการท่าที่มันเป็นไปไม่ได้ไง แต่ว่าคนชอบคิดอย่างนี้มันเหมือนกับเป็นความเพลิดเพลินทางความคิดเพราะมันไม่ต้องเสียตังค์คิดไปเรื่อย <laughs> สมมุติไปนี่นะถึงชอบดูละครละครจริงไหม จริงไหมนี่ละคร แล้วรู้ไหมว่ามันไม่จริงรู้ไหม รู้นะ แล้วถึงตอนบทโศกนี่ร้องไห้ไหมเนี่ย หลายๆคนโอ้โหแบบร้องมากบางคนไม่ร้องรู้สึกว่าเศร้าไปด้วยพรุ่งนี้พระเอกจะถูกยิงตายเพราะว่าเรื่องนี้มันฉายมาหลายรอบแล้ว แสดงมาหลายรอบเนี่ยแม่นาคพระโขนงรู้สึกมีหลายเวอร์ชัน3เวอร์ชัน5เวอร์ชันนะรู้หมดเรื่องราวเป็นยังไงก็ไปดู อย่างคนญี่ปุ่นก็เป็นไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะถึงตอนที่โอ้โหซามูไรทั้งหลายเหล่านี้40คนจะยอมเสียสละ มารวมตัวกันใหม่เพื่อไปล้างแค้นให้กับเจ้านายนะแล้วจะถูกฆ่าตายหมดเลยเนี่ยแต่ก็ยอมทุกคนยอมตายเพื่อเจ้านายคนญี่ปุ่นจะซึ้งมากกับความจงรักภักดี แต่ละคนตั้งแต่เด็กมาดูเรื่องนี้มาแล้วหลายสิบรอบพอถึงตอนนี้ปั๊บในโรงละครทุกคนก็ควักผ้าเช็ดหน้าเตรียมเลย พอถึงตอนนี้เสร็จปั๊บน้ำตาไหลเช็ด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 ออกจากโรงละครสบายใจ <laughs> รู้ทั้งรู้ไม่ใช่เรื่องจริงแต่ก็ยังแบบไปฟุ้งซ่านกับเรื่องเหล่านี้บางคนอินมากนะยิ่งเป็นสมัยก่อนเนี่ยเป็นไงเอ่ยคนแสดงเป็นนางร้ายเนี่ยไปซื้อของตลาดแม่ค้าเอาส้มขว้างเลย <laughs> บอกเมื่อวานดูในทีวีเนี่ยโอ้โหร้ายน่าดูเลยเนี่ย <laughs> ส้มขว้างเลยนี่เรื่องจริงนะสมัยก่อนเคยเกิดขึ้นขนาดนี้อินกับ ความคิดปรุงแต่งมาก ทั้งที่รู้ว่าไม่ใช่ของจริงก็เป็นนี่คือคน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราสวดมนต์เราก็เอาใจเราออกห่างจากความคิดปรุงแต่งเหล่านั้นมาอยู่กับของจริงไง อยู่กับบทสวดมนต์อย่างที่บอกเราเมื่อสักครู่เนี่ย สวดบทไหนใจก็จดจ่อบทนั้นกำลังสวดบทนี้อยู่นะต่อไปต้องสวดอย่างนี้ต้องใช้คำอย่างนี้ไล่ไป เป็นเครื่องช่วยเพราะบางทีให้นั่งสมาธิเลยบางคนเนี่ยนั่งปุ๊บมันยังไม่อยู่เพราะมันไม่มีอะไรให้เกาะ หลวงพ่อถึงต้องให้ท่องสัมมาอรหังจะได้มีอะไรเกาะอยู่ในใจเนี่ย แต่สัมมาอรหังแค่5คำมันก็ง่ายๆสัมมาอรหังสัมมาอรหังสักพักง่ายเกินไปเรื่องอื่นอีกงั้นต้องเอาบทสวดมนต์มาทำวัดเย็นเอ๊ะชักคุ้นเอาธรรมจักรมาช่วยอีกหน่อย <laughs> จะได้ยาวๆขึ้นเนี่ยนะใจเราจะได้เกาะอยู่กับตรงนี้ไม่ไปคิดปรุงแต่งเรื่องอื่นจะได้ไม่หนีไปเที่ยว ถึงคราวจะนั่งสมาธิใจเราเองก็มาอยู่ กับศูนย์กลางกายจะนึกองค์พระนึกดวงแก้วก็อยู่ตรงนี้ไม่หนีไปเที่ยวเรื่องอื่นประคองสติเราให้ดีเพราะประคองสติดีนั่นคือเราจะค่อยๆตัดความคิดปรุงแต่งไปได้ เมื่อตัดลดความคิดปรุงแต่งไปได้เดี๋ยวการปรุงแต่งทางวาจาแล้วทางกายก็จะค่อยๆลดไปตามส่วนเพราะว่ามันง่ายกว่า ทางใจเนี่ยยากสุดแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเที่ยวง่ายใช่ไหมเผลอแป๊บเดียวปรื๊ดไปถึงโน่นแล้วเนี่ยต่างประเทศไปแล้วเรียบร้อยสักพักเอากลับมาเดี๋ยวไปอีกประเทศหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่วาจากับกายเนี่ยยังคุมได้ง่ายกว่าเพราะมันเป็นสิ่งที่มีการเคลื่อนไหวถ้าคุมใจได้เมื่อไหร่ปั๊บจะคุมวจีสังขารและกายสังขารเนี่ยก็ไม่ยาก พอทำอย่างนี้ได้ปั๊บใจแล้วก็โปร่งโล่งมีความสุขแล้วการไปยึดติดในสิ่งต่างๆซึ่งมันเกิดจากการคิดปรุงแต่งทำให้คิดว่าสิ่งนั้นเป็นของเราเกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมามันก็จะค่อยๆคลายตัวลงไป แล้วเราก็จะเป็นคนที่ไม่มีความโศกไม่มีความร่ำไรและความทุกข์ใดๆในโลกดีไหมเอ่ย ให้สมปรารถนาทุกคนเลยนะ
การรักษาใจให้ผ่องใส ฝึกใจให้นิ่งด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิ และการหมั่นประคองสติไม่ให้คิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องต่างๆ เป็นการฝึกควบคุมการปรุงแต่งทางใจ ที่ทำให้การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ลดลงไปครับ วันนี้เวลาของรายการนานาเทศนาหมดลงแล้ว ขอขอบคุณชมรมแทงตลอดในธรรม ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีมาโดยตลอด หากต้องการรับชมรายการย้อนหลัง ผ่านทาง facebook.com/nanathesanafanpage และ LINE ID @nanathesana พลาดไม่ได้นะครับ กับรายการนานาเทศนา นานาธรรมะ นานาสาระดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ในการสังคายนาครั้งที่หนึ่งนั้นเนี่ย ความเห็นทั้งหลายเนี่ยยังมีความสอดคล้องกันไม่มีความขัดแย้งกันเลย แต่ถ้าว่าเหตุการณ์ผ่านไปอีก100ปีเนี่ยภายหลังจากนั้นเนี่ย ความเห็นเนี่ยได้แตกออกเป็น2ฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเนี่ยใช้ชื่อว่าเป็น ฝ่ายของเถรวาทอีกฝ่ายหนึ่งคือเป็นฝ่ายของมหาสังฆิกะ